เออตอนนี้ประมาณเที่ยงครึ่งผมก็มาถึง Wuppertal แล้ว โอเค เข้าไปในเมือง รถไฟแบบแขวนนะครับ
Na komm, ich halte dich fest.
มาครับ คนขับจะนั่งข้างหน้าครับ นะข้างบนมีสองตู้ เหมือนกับโมโนเรลบ้านเราเลยนะ สะพานเหล็กก็มักจะมีกุญจงกุญแจของคู่รักมาแขวนเอาไว้ แล้วก็ลูกกุญแจทิ้งไปเพื่อ เพื่อเป็นเคล็ดว่าจะต้องรักกันตลอดชีวิตนะฮะผูกผูก รัดกันแน่น ก็ ชเวบแบนชเวบานที่เนี่ย ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมานั่งเยอะเลยครับ มันเหมือนกับคล้ายกับ รถรถไฟเหาะในสวนสนุกนะ ผมว่าเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะ เป็นสิ่ง เก่าแก่ ได้รับการอนุรักษ์ด้วย นะใช้งานได้ด้วยนะฮะ มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะ นะ เป็นรถไฟรถรางแบบแขวนแบบห้อยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาเที่ยว Wuppertal นะ ในอยู่ในรัฐเอ่อนอร์ทไรน์เวสต์ฟาล ครับอันนี้ผมก็จบแค่นี้ขอ ไปนั่งรถไฟกลับไปที่โคโลนนะครับ ที่เห็นนี่เป็นโรงงานไบเยอร์เนี่ย โรงงานไบเยอร์ อยู่ใน Wuppertal อาจจะเป็นเอ่อ โรงงานหนึ่งในเครือนะครับ รถถึงสถานีสุดท้ายแล้วกลับลำ เหมือน เหมือนเอ่อ เหมือนกระเช้ากระเช้าขึ้นเขาฮะมาถึงก็กลับ มา ปุ๊บ เอ่อวนเข้าไปกลับ กลับลำนะฮะ ง่ายๆก็ขบวนหนึ่งมีสองตู้ ครับแขวนบนราง ข้างบนเป็นมอเตอร์ คนขับนั่งหน้าข้างหลังก็กระจกรอบ เหมือนกับโมโนเรลบ้านเราครับโมโนเรล นะครับ ตู้ไม่ใหญ่ ตรงนี้จะเป็นรางนะราง ส่วนข้างบนเนี่ยเป็น เครื่องจักร รถ Schwebebahn ก็คือรถไฟฟ้าแบบแขวน นะ ก็ความกว้างของตู้ก็พอๆกับโมโนเรลบ้านเราเนี่ยฮะ ขบวนหนึ่งก็มีแค่สองคัน คนขับนั่งหน้า ตัวมอเตอร์นี่จะหมุนไปแล้วก็ดึง ตัวตู้จะแขวนไว้กับรางจะมีราง รางสองรางไปแล้วมา เหมือนกับโมโนเรลบ้านเราแหละครับ มีแค่สองตู้เอง ไม่ใหญ่ ขบวนหนึ่งมีแค่สองตู้นะ รางจะวิ่งอยู่บน ตัวขับตัวขับเคลื่อนตัว แล้วดึง มอเตอร์หมุน หมุนล้อไปแล้วก็ ตัวตู้จะแขวนไว้เฉยๆนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ มาอยู่ที่รถไฟ รถไฟแขวนและรถไฟแขวน ในเมือง Wuppertal